วัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆพระน้องนะคะ เป็นพระบ้านพระเหมาพระเช่าเหมารวม ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ น้องอยากให้พี่ๆทุกท่านชมกันให้ชอบชมกันให้ถูกใจ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากร้านน้องไปนะคะ EP นี้ก็เปิดพระบ้านพระเหมาสวยๆนะคะ เดิมๆแบบนี้ให้พี่ๆทั้งหมด 20 รายการนะคะ มีทีเด็ดช็อตเด็ดนะคะ พี่ๆชมกันให้จบคลิปนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชาพระก็โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 นะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ หากชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนอยากจะปิดพระกับน้องนะคะ ก็สายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมน้องครั้งแรกนะคะ น้องฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องไว้ด้วยนะคะ เพื่อใน EP อื่นๆจะมีวัตถุมงคล หรือเครื่องรางของคณาจารย์ท่านใดนะคะ ที่พี่ๆถูกใจอยากจะเช่าบูชาจะได้ไม่พลาดนะคะพี่ๆ พระน้องนะคะ สวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ๆสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนนะคะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หากชอบองค์ไหนอยากปิดพระนะคะ ไม่พร้อมโอนก็เก็บเงินปลายทางได้ค่ะพี่ๆ แต่หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยน้องจะจัดส่งให้ฟรีได้นะคะ ขออนุญาตเริ่มองค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1ค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะ สึกหรอตามสภาพการใช้งานนะคะพี่ๆ เหรียญผ่านการใช้งานนะคะ สภาพนี้นะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ได้เช่าเหมามานะคะสำหรับเหรียญนี้นะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆค่ะพี่เหรียญนี้เก่าจัดนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ขนาดเก่าแบบนี้นะพี่นะยังเห็นเม็ดตา ความคมของพระนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ 2503ค่ะพี่ๆ เห็นพศอยู่นะคะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลข1นะคะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ หมายเลข2ค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆโหหน้าพระชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ เม็ดหูเม็ดตาเส้นเกษาคมคมชัดๆแบบนี้นะคะ ขอบข้างค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเหรียญยกช่อฟ้าศาลานะคะ วัดเดิมบางองค์นี้ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้หน้าพระชัดๆแบบนี้นะคะพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเช่าบูชานะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ คมเหมือนเดิมพี่ เหรียญสวยๆคมๆนะคะ เม็ดหูเม็ดตาค่ะพี่ดูเม็ดหูเม็ดตานะคะ ดูคราบดูความเก่าของเหรียญค่ะพี่ๆดูความเก่าของเหรียญนะคะ ชมด้านหลังค่ะพ.ศ. 2521ค่ะพี่ๆเหรียญนี้นะ วัดบูรพารามนะคะ จังหวัดสุรินทร์ ชัดคมชัดลึกนะคะ เหรียญสวยคมชัดลึกแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เอาไป600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆร้านน้องเปิดพระราคาหลักร้อยนะคะพี่ราคาหลักร้อยนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ค่อยๆเลือกหาเลือกชมกันนะคะพี่ๆชมกันช้าๆชัดๆนะคะ หากถูกใจองค์ไหนนะคะ ตัดสินใจได้ก็สามารถปิด กับน้องได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็รีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะ พระน้องนะ สวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ได้ไปไม่ผิดหวังไม่เสียใจนะคะ ขอแค่ชมให้ชอบชมให้ใช่ก่อนเท่านั้นเป็นเพียงพอนะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ พระเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ยันชัดเจนแบบนี้นะคะ หลังยันชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ๆ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ600 บาทนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันที่เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เปิด เหรียญเปิดโลกเบิกฟ้านะคะเหรียญนี้พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆพ.ศ. 2532นะคะเหรียญนี้นะ น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน600 บาทเช่นเคยค่ะพี่ๆ600 บาทเช่นเคยนะคะ อยากเก็บเงินปลายทางนะคะอยากรับพัสดุอยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะ อยากจัดส่งแบบเก็บปลายทางก็แจ้งน้องมาได้เลยค่ะพี่ๆแจ้งมาได้เลยนะคะร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็น พระปิดตาหลวงปู่โตค่ะพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังนะคะมีคำว่าหลวงปู่โตะนะคะ เหมือนจะเป็นเนื้อเกสรนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะ พระเนื้อเกสรแบบนี้ค่ะพี่ดูความสวยของเนื้อนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆพระสวยๆเดิมๆจัดเลยนะคะ องค์นี้นะคะแบ่งปันให้เช่าบูชาที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆดูเม็ดหูเม็ดตาค่ะพี่ๆดูความคมชัดของพระนะคะ ดูนะคะรอบๆค่ะพี่ดูรอบๆค่อยๆเลือกหาเลือกชมกันไปค่ะพี่ๆไม่ต้องรีบต้องร้อนนะคะ ชมกันให้จบคลิปได้ค่ะพี่ๆค่ะท้ายคลิปเรามีทีเด็ดแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เหรียญเนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆ ไม่ค่อยเห็นนะคะเนื้อนี้สีนี้นะคะเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะองค์เก่าค่ะพี่เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เส้นเกศาเม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้นะคะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะทั้งเส้นเกศาเม็ดหูเม็ดตานะคะความคมชัดของหน้าพระนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะน้องแบ่งปันให้พี่ๆเพียง600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมค่ะพี่ๆ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆชมกันช้าๆนะคะ หน้าพระนะคะพี่ๆดูหน้าพระ ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ เหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ๆและคมชัดลึกแบบนี้นะคะเหรียญคมชัดลึกแบบนี้นะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะเช่าบูชานะคะ จับจองกันในราคา600บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปนะคะ เหรียญ ชินราชนะคะเหรียญพระพุทธชินราชนมโตค่ะ เก่าๆเดิมๆจัดเลยค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆเดิมๆจัดเลยนะคะด้านหลังยังเห็นยันชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่เห็นยันกันชัดเจนแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะ ดูรอบๆนะคะเหรียญพระพุทธชินราชนมโตนะคะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน600 บาทนะคะพี่600 บาทค่ะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดพระนะคะ ราคา ร้านน้องนะคะพี่ๆมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้น600 บาทไปจนถึง หลักร้อยปลายๆนะคะ แต่สวยต้องปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อสวยๆแบบนี้ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ น้องพยายามหมุนช้าๆชัดๆนะคะเพื่อ ให้พี่ๆหลายๆท่านนะคะที่ไม่สามารถแอดไลน์ได้นะคะชมกันช้าๆชัดๆให้ชอบให้ถูกใจกันตั้งแต่ในคลิปวิดีโอเลยนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะสมเด็จจันลอยค่ะพี่ๆเก่าๆค่ะพี่เก่าจัดค่ะองค์นี้นะคะเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สมเด็จจันลอยค่ะพี่ๆค่ะสมเด็จจันลอยนะคะด้านหลังมีรอยยันค่ะ เก่าขนาดนี้ยันยังชัดเจนเลยค่ะพี่ๆค่ะยันยังชัดเจนนะคะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่าน เพียงราคา600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปไม่รอช้านะคะไปกันต่อที่หล่อโบราณนะคะ ไปกันต่อกันที่เหรียญหล่อโบราณค่ะเหรียญหลวงพ่อทานะคะวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ องค์นี้นะคะเนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเนื้อทองเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบนะคะอยากเช่าบูชากับน้องก็ สายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยนะคะหากรับสายช้า หรือพี่ๆท่านใดโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆขออนุญาตกราบขออภัยไว้เลยนะคะเนื่องจากน้องเองก็ทำงานประจำนะคะพี่ๆอาจจะรับสายช้าไปบ้างหรือตอบ inbox ข้อความ ช่องทางไลน์นะคะหรือว่าช่องทางอื่นใดช้าไปบ้างต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าน้องสะดวกแล้วจะรีบติดต่อกลับหาพี่ๆทันทีนะคะ พูดผิดพูดถูกไปหมดรีบเลยนะคะพี่ๆวันนี้ รีบอัดเลยนะคะกลัวไม่ทันลงนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ สวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆใหม่ๆแบบนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เลือกหาเลือกชมกันให้ถูกอกถูกใจเลยค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้ค่ะพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญ พระพุทธโสธรนะคะ2538ค่ะ พุทธโสธรกระไหลสวยๆแบบนี้ด้านหลังเป็น กรมตำรวจ80 ปีนะคะเหรียญ พระ พุทธโสธรค่ะพี่ๆ ด้านข้างนะคะพี่ๆด้านข้างนะคะ EP นี้นะคะมี เหรียญนี้ EP นี้ก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่องค์นี้สวยจัดสวยจัดเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยจัดเลยนะคะ ดูสิคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆแตกลายงามาขนาดนี้เก่าๆแบบนี้นะคะเนื้อแยะจัดเลยค่ะพี่ๆองค์นี้นะใครชอบใครถูกใจนะคะอยากจะเช่าบูชากับน้องก็รีบทักรีบโทรมานะคะพี่ๆองค์นี้นะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะน้องก็เพิ่งได้มานะพี่นะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันพี่ๆที่700 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆราคานี้นะคะแบ่งปันกันไปเลยนะคะพี่ๆขาแบ่งปันกันไปเลยนะคะ พี่ดูเนื้อนะคะ เก่าจัดค่ะพี่เก่าจัดนะคะเก่าจัดเก่าเดิมเลยค่ะองค์นี้ ด้านหลังค่ะ โอ้โหสวยมากเหรียญนี้สวยมากๆค่ะพี่ๆ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเหมือนกันค่ะ องค์นี้นะคะเก่าๆธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้มีคราบแบบนี้นะคะด้านหน้า องค์นี้ก็เก่าไม่แพ้กันค่ะพี่ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ พระสมเด็จเซตนี้นะคะค่อนข้างจะได้มาราคาสูงนะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ๆในราคาหลักร้อย นะคะ700เท่านั้นค่ะพี่ๆองค์ต่อไปนะคะสมเด็จค่ะดูเนื้อค่ะพี่ๆดูร่องดูรอยนะคะดูคราบ มีมวลสารไหมค่อยๆส่องกันไปนะคะ ชมด้านหลังค่ะพี่ขาชมด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขาองค์นี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเหมือนเช่นเคยค่ะ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการต่อไปนะคะ ไปกันต่อที่หลวงพ่อแดงค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ โทรหาน้องอยากปิดพระหลวงพ่อแดงนะคะ วันนี้ก็ 3-4 สายนะพี่นะ วันนี้ พี่ๆท่านใดไม่ทันกันนะคะ รีบมารับชมคลิปวิดีโอนี้ของน้องเลยนะคะ เหรียญกระไหลเงินแบบนี้หลวงพ่อแดงนะคะพ.ศ. 2503ค่ะพี่ๆดูเม็ดหูเม็ดตาท่านนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะ มีอักขระเส้นสายรายยันชัดๆแบบนี้น้องให้พี่ๆที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ องค์สุดท้ายของ EP นี้ EP ที่51ของเรานะคะ ปิดกันด้วยหลวงพ่อกันค่ะ พระหลวงพ่อกันกระไหลทองสวยๆแบบนี้นะคะ กระไหลทองสวยๆแบบนี้นะคะ น้องให้พี่ๆทุกท่านนะคะเช่าบูชาที่700 บาทเท่านั้นค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทุกรูปทุกองค์นะคะ หากพี่ๆท่านไหนอยากจะเช่าบูชาพระ ไม่สามารถโอนได้ก็แจ้งน้องได้เลยว่าอยากเก็บปลายทางนะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดีให้บริการและรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ EP นี้หากน้องแก้วตาพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปนะคะ ต้องขออนุญาตกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะคะ น้องเองก็อยากจะแจ้งข้อมูลนะคะ องค์ไหนทราบก็จะแจ้งนะคะ องค์ไหนไม่ทราบต้องกราบขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะไม่สามารถแจ้งได้นะคะพี่ๆ วันนี้ EP นี้ต้องขออนุญาต ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ กราบสวัสดีค่ะ